This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับแล้ววันนี้กับเราสองคนผมวิทย์ สิทธิเวคินนะครับ
ผมไกด์รัฐศักดิ์ สกุลวัชรอนันต์ครับ
เชื่อไหมครับว่าบางครั้งในความขี้เกียจนะฮะด้านหนึ่งมันไม่ดีนะแต่ด้านหนึ่งมันเป็นตัวกระตุ้นครับทำให้มนุษย์ลองหานวัตกรรมว่าทำยังไงบางครั้งที่เรียกกันว่าเครื่องทุ่นแรง
ฮะ ครับ
ไอ้ทุ่นแรงแปลว่าอะไรครับเราไม่ต้องออกแรงเองอะค
ใช่คืรับ
อบางทีมาจากความขี้เกียจนะบางทีก็เรียกว่านวัตกรรมครับแต่บางทีก็มีไอ้ความขี้เกียจของมนุษย์นี่แหละครับที่คนที่เขาอาจจะขยันกว่าเขามองว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับสามารถมีอะไรบางอย่างให้กับกลุ่มคนที่อาจจะดูขี้เกียจอาจจะกลายเป็นมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับคนกลุ่มนั้นก็ได้วันนี้เรามาลองดูกันนะครับว่าการที่มีธุรกิจจากความขี้เกียจของมนุษย์เรานี่แหละครับและนำไปสู่ธุรกิจหลากหลายมากมายที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่ามีมูลค่าเยอะนั้นมีอะไรบ้างครับไกครับ
ครับ จริงๆเราต้องบอกกันก่อนว่าผมจะไม่ได้บอกว่าความขี้เกียจคือเรื่องไม่ดีนะครับเพราะบางครั้งผมก็ขี้เกียจ
อืม อืม
บางครั้งเฮียก็ขี้เกียจ
ไม่ใช่แค่บางครั้งนะบ่อยครั้ง
หลายครั้ง <laughs> คือคือเราเชื่อว่าเราเราพูดกันแบบมนุษย์นะฮะ
เออเออ
ผมก็มีขี้เกียจ
อืม
บางทีเราใช้อ่ะผมอยู่กับแฟนทุกวันนี้
อ่า
ผมใช้ให้แฟนมาทำอะไรเขาบอกว่าเอ้าทำไมไม่ทำเองเอ้าโอเคต่างคนก็ต่างขี้เกียจมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างมาเพื่อ
อืม ปกติครับ
support ความขี้เกียจกันทีนี้เราก็เลยมาตั้งคำถามกันว่าจริงๆธุรกิจหลายตัวมันเกิดขึ้นจากความขี้เกียจนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆเราเคยทำเรื่องนี้ออกเศรษฐกิจติดบ้านไปแล้วคือรถเข็นผลไม้
อ่า
ยี่สิบบาท อ่ะ
จริงๆไปซื้อมาเองก็ได้หั่นเองปอกเองก็ได้แต่ไม่ทำ
ใช่ ใช่ ถูกเพราะอะไรครับเพราะมันมีความยากตั้งแต่การเลือกและเอ้ยมะม่วงแบบไหนดี
อืม
ไหนกว่าจะล้างไหนกว่าจะปอกสู้ว่าเราเดินไปหาป้าข้างล่างและจ่ายด้วยเงินยี่สิบบาทแม้ว่าอาจจะได้ของน้อยหน่อยไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องเลือกเองไม่ต้องหั่นเองก็ได้ผลไม้มาทานในทันที
อ่าอ่า อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ยกตัวอย่างได้ก็คือกาแฟ
อืม
ถามว่าชงเองเราชงได้นะครับ
ใช่
แต่บางครั้งเราไม่ชงเองไงครับเพราะบางทีเรารีบบางทีเราไม่รู้เราจะผสมกาแฟยังไงบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้กาแฟที่เรากินมันเป็นยังไงเผลอๆซื้อมาเยอะแล้วมันอาจจะกินไม่ทันด้วยซ้ำไป
อืมอืม โอเค
แต่อันเนี้ยมันเบเบไปผมยกตัวอย่างห้าสินค้าและบริการที่ดูดเงินเราได้อยู่ตลอดเพราะเราขี้เกียจนี่แหละ
มาแล้วลองมาดูกันบ้างครับว่าตกลงมันเป็นแบบนั้นจริงไหมและมูลค่าเยอะไหมดูสิครับว่าแต่ละท่านเนี่ยเราได้ใช้บริการหรือสินค้าอะไรบ้างครับ
ใช่ อันแรกเลยฮะไข่ต้มปอกเปลือก
เฮ้ยนี่ simple มากนะจริงๆไข่ต้มว่าไปแล้วนะง่ายกว่าบรรดาไข่ทั้งปวง
ใช่
ง่ายกว่าไข่เจียว
ใช่
ง่ายกว่าไข่ดาว
ใช่
และง่ายกว่าไข่ลวกแน่ๆเพราะไข่ลวกต้องใช้จังหวะ
ถูกต้อง
แต่เราก็ยังไปซื้อไข่ต้มเพราะเขาปอกเปลือกให้งั้นนะ
ถูกครับผมถามนะคุณผู้ชมนะ เรารู้ทั้งรู้นะไข่ไก่เบอร์สามนะวันนี้เนี่ยเราซื้อมาฟองหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสี่บาทเนาะแบบซื้อแบบเป็นเป็นแบบว่าแพ็คเลยเป็นแบบในลังเลยเนี่ยสามสิบฟองเนี่ยคำถามคือเรารู้นะสี่บาท
เป็นแพ็ค
ให้ค่าน้ำค่าไฟอีกสักบาทสองบาทนะ
อ่า
ก็หกบาท
เออ
ต้มเองเรารู้ว่าประหยัดกว่าแต่คำถามคือ
ใช่
คุณจะต้มเองไหมอ่ะถ้าคุณต้องกินไข่แค่ หนึ่งถึงสอง ฟอง หรือ
มันเหมือนไม่คุ้มนะ
เออมันเหมือนไม่คุ้มแต่คำถามคือว่าสมมุตินะครับ การต้มไข่มีอะไรบ้างที่ยากหนึ่ง ผมว่าเอาไข่เอาไข่ใส่ลงหม้อเนี่ยมันไม่ยากหรอกมันยากตอนแกะ
อ๋อ โอเคโอเค
ผมยอมรับนะผมเป็นคนหนึ่งที่แกะไข่แล้วแกะเปลือกออกมาเนื้อไข่ขาวติดมาทุกครั้ง
โอเค
เฮียเป็นไหมครับ
เป็น
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลย
ใช่ครับ
มือหนักไปหน่อย
เพราะในการปอกไข่นั้นมันต้องค่อยๆปอกบางครั้งเราทุบน้องเขาเนี่ยมันเป็นสะเก็ดสะเก็ดก็ต้องค่อยๆแงะไอ้สะเก็ดสะเก็ดนั้นออกไปแต่ถามว่ามันมีคนทำกำไรได้ครับเพราะณวันนี้ถ้าคุณไปตามร้านสะดวกซื้อและคุณเห็นไข่ต้มปอกเปลือกเขาจะขายเป็นแพคเกจจิ้งลูกเดียวครับปอกเปลือกให้เรียบร้อยใส่ในถุงซีลเขาสามารถขายได้ในราคาสิบเอ็ดบาท
โอ้โห เพราะความขี้เกียจของเรา
ครับ เพราะความขี้เกียจของเราทำให้เขามีส่วนต่าง ห้าถึงหก บาทต่อฟองไงครับ
โอเค
ผมถามนะซื้อหนึ่งฟองเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเนาะแต่คำถามคือถ้าวันหนึ่งเรากินไข่วันละสองฟองอะครับในเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็กินไข่ประมาณหกสิบฟองเนาะหกสิบคูณกับส่วนต่างประมาณห้าบาทคือสามร้อยบาท
อืมอืม
สามร้อยบาทเนี่ยผมว่าเราซื้อไข่ได้สองแผงนะฮะ
โอเค
นึกออกไหมฮะ
ชัดเจนมากอันนี้อันนี้ก็ก็มาจาก pain point เนาะเออ
ถูกต้องเออมาจาก pain point อันนี้อันแรกจบไป
เพราะมีสองอย่างคือแกะแกะไม่หมดกับสองคืออะไรฮะ
ครับ
กินเปลือกไข่ไปด้วย <laughs> ถูกไหมเคยไหมเอ๊ะทำไมทำไมไข่ต้มมันกรอบวะอ๋อเคี้ยวเปลือกไข่ไปแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ และ แล้วมันเป็นไอเดียที่ว่าพอไข่ต้มมันยากแล้วมีอะไรต่อมารู้ไหมฮะไข่ต้มยางมะตูมฮะไข่ลวกไงฮะ
อืม
เวลาคุณเห็น
แต่อย่างหลังนี่ยากนะ
ยาก
ไข่ลวกเนี่ยโคตรศิลปะเลยนะฮะ
ผมบอกเลยว่าถ้าบ้านไหนอยากจะสันติสุขกับพ่อบ้านกับแม่บ้านซื้อไข่ลวกทานเองครับ
โอ้โห
<laughs> สันติสุขกว่าครับต้มเองบางทีทะเลาะกันด้วยซ้ำฮะ
ถูกถูก
ประหยัดเงินกว่าแต่บ้านไม่สงบไม่เอาฮะ
อันนั้นชัดเจนเลยคือรู้เลยว่าข้างในเนี่ยเหลวแน่
ใช่ครับอันนี้อันแรกฮะอันที่สองฮะ ผมว่าทุกคนอาจจะคาดไม่ถึง มะพร้าวพร้อมจุกดูดน้ำ
ๆคือเป็นลูกมะพร้าวอันนี้เคยเห็น
ใช่ เออ
เอาแล้วนี่นี่คือมะพร้าวธรรมดาเลยเหรอ
มะพร้าวธรรมดา
เอาจริงดิ
แล้วเขาใช้เทคโนโลยีในการที่ไปหาตำแหน่งเจาะ
อืม
และให้มันลงไปผมถามนะ
อ่า
ณวันนี้เนี่ยใครกินมะพร้าวและเฉาะมะพร้าวเองบ้าง
ไม่มีเออใช่ อ๋อ
ใครเฉาะมะพร้าวเองบ้างผมเชื่อว่าตากล้องน่าจะแบบฮะใครเฉาะมะพร้าว
บางทีเด็กรุ่นรุ่นใหม่ๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระ
ใช่ครับ
พระเนี่ยไปซื้อที่ไหน
ผมเห็นล่าสุดคือคนที่เฉาะมะพร้าวให้ผมกินได้คือแม่ผมฮะ
โอเคก็เป็นคน generation ก่อนหน้าเรา
ใช่ครับผมถามนะครับ มะพร้าวเนี่ยเรารู้ว่าลูกหนึ่งเนี่ยเราซื้อประมาณยี่สิบห้าบาทเนาะ
อืม
แต่ถ้าเราไปซื้อมะพร้าวพร้อมจุกดูดน้ำที่มันกดปุ๊บกินได้เลยเนี่ยมันประมาณหกสิบกว่าบาทส่วนต่างมันอยู่สามสิบห้าบาทแต่ถามว่าถ้าคนที่เฉาะเป็นก็จะบอกว่าฉันจะจ่ายเพิ่มสามสิบห้าบาททำไมแต่
จ่ายทำไม
ความน่าสนใจคือว่า การเฉาะมะพร้าวไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ไม่ใช่เรื่องโง่คือคือคุณต้องรู้เหลี่ยมคุณต้องรู้มุมคุณต้องมีมีด
แล้วใน
ไม่ง่ายเลย
แล้วในการเฉาะมันต้องเฉาะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบเนี้ย
ถูกแต่มันมีมีทักษะมีทักษะเขา
เฉาะไม่ดีสามสิบห้าบาทที่ประหยัดไปอาจจะเสียให้กับหมออีกทีหนึ่งฮะ
ใช่
ถูกไหมครับ
และน้ำกระชอกหายหมด
ครับน้ำกระชอกเลือดกระเซ็นเนี่ยอันเนี้ยต้องยอมรับว่ามันคือความปลอดภัยในชีวิตแต่คำถามคือว่าพวกเขาเห็น
เออ
pain point นี่ไงครับ
อืม
ถามว่าใครบ้างนะวันนี้ที่เฉาะน้ำมะพร้าวได้ และใครบ้างที่ เฉาะเสร็จไม่ว่านะครับเฉาะคือ step แรก
ครับ
step สองคือถ้าคุณอยากกินเนื้อคุณต้องเอาอีโต้เนี่ยควานปักไปอีกทีหนึ่ง
ขวานต่อ อ่าขวานต่อไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับมันก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามะพร้าวพร้อมจุกดูดน้ำอันหนึ่งแล้ว
ครับอืมอืม
แต่สำหรับคนที่ฟันต่อได้อะแล้วไปแต่มันก็มีธุรกิจที่เอาเนื้อมะพร้าวที่อยู่ข้างในลูกมะพร้าวเนี่ยเอามาขายอีกทีนึงฮะ
อ๋อนี่ได้หลายต่อนะครับแต่อย่างว่าก็ต้องข้อแรกก่อนคือเป็นเพราะว่าคนไม่อยากทำแต่ขณะเดียวกันอีกคนเขาก็มีหัวคิดไง
อืม ใช่
ว่า คนไม่อยากทำอะไรอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายครับแต่ถ้าทำได้ในสเกลเยอะๆ Industrial Scale ก็เกิดได้นะผ่านไปสองแล้วอันที่สามครับ
ผมถามว่าณวันนี้เนี่ยคุณไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคุณเคยคิดไหมฮะว่าคุณจะซื้อกับมันเลย
ซื้ออะไรนะ
ซื้อเฟอร์นิเจอร์เลย
เออ
บางทีเราไม่ได้คิดนะเห็นปั๊บอยากได้ ซื้อ ประเด็นคือยังไงรู้ไหมครับปัญหาคือถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กๆเนี่ยผมว่าถ้าอย่างโต๊ะเก้าอี้เนี่ยผมว่าเรามีปัญญาขนกลับ แต่ถ้าคุณซื้อโซฟาที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้คุณว่าโอกาสคุณว่าการขนกลับเนี่ยมันง่ายไหม
เป็นไปไม่ได้ก็ต้องจ้างคนมาขดคนขนมาสิ
ไม่ง่าย ถูกต้องครับเวลาคุณไปร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น chain ใหญ่ๆคุณจะเห็นว่าเขาจะมีบริการคือ ถ้าคุณส่งไม่ได้ถ้าคุณขับมารับไม่ได้เขามีบริการส่งให้คุณ
อ่า
อ่าโอเคผมว่าเรื่องเนี้ยปกติ
ปกติมากไม่มีใครไปแบกเลยครับ
ปกติ ถูกต้องเพราะคนส่วนใหญ่ใช้รถเก๋ง
ถูก
อ่ะอย่างผมใช้ เอส ยู วี มันอาจจะแบบว่าพอได้หน่อยแต่ทีเนี้ยความน่าสนใจคือเขารู้ครับว่าบางครั้งเนี่ยในธุรกิจธุรกรรมเนี่ยบางครั้งเขาก็อยากจะลดจำนวนคนลงวิธีการที่ทำให้ง่ายที่สุดก็คือทำให้เฟอร์นิเจอร์ประกอบง่าย
อืม
แล้วก็มีคู่มือสอดไปให้เพื่อลดคนในการประกอบเฟอร์นิเจอร์แต่กระนั้นก็ยังมีคนขี้เกียจประกอบเฟอร์นิเจอร์
อืมอืม
เขาเลยมีบริการประกอบเฟอร์นิเจอร์ด้วยนั่นเองครับ
อ๋อเคยเจอบ่อยๆ
นึกออกไหม
บางทีเฟอร์นิเจอร์เป็นแบบเป็นเป็นชิ้นมานะแล้วประกอบอยู่ในกล่องเป็นแบน
ใช่
แล้วก็มาประกอบเอง
ใช่
นะครับที่สุดประกอบเองไหม
ที่สุดเนี่ยผมต้องประกอบเองเพราะผมคำนวณแล้วว่าประกอบเองประหยัดกว่า
อ๋อโอเคแต่ว่าบางคนไม่
บางคนก็ไม่
บางคนแบบประกอบทีไรผิดทุกที
ใช่
ก็มีเยอะ
มันก็มีปัญหาแบบนี้ทำให้ ร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาก็มีการคิดค่าจ้างประกอบเฟอร์นิเจอร์ผมไม่ได้บอกว่าเงินก้อนนี้ประหยัดแล้วฉลาดนะครับเพราะบางครั้งเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นมันก็ยากผมก็จนปัญญาผมก็ต้องจ้างเขาประกอบเหมือนกันแต่จะบอกว่าขี้เกียจไหม บางชิ้นเราประกอบเองได้ก็ประกอบเถอะแต่บางชิ้นมันจนปัญญาจริงๆก็จ้างเขาประกอบก็ได้แต่แค่จะบอกว่าถ้าคุณมีปัญญาประกอบได้คุณอาจจะประหยัดเงินไปได้หลักพันถึงหลายพัน
โอ้
นึกออกไหม
นึกออก
เนี่ยสามธุรกิจแล้วนะที่เกิดขึ้นจากความขี้เกียจ
มา ไปดูธุรกิจที่สี่กันบ้างครับ
ผมว่าทุกวันนี้คนอยากทำอาหาร
ครับ
สมมุติวันนี้เฮียอยากกิน
ต้มยำอ่ะ
ต้มอ่ะต้มยำ
อ่ะ
ถามนะครับต้มยำส่วนผสมกี่อย่างฮะ
นับไม่ถ้วน <coughs> นับไม่ถ้วน
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกมะนาวเยอะ
ตะไคร้ อ่าพริก
เตรียมไม่ว่าบางทีเราซื้อเราอยากกินคนเดียวเนี่ยซื้อเยอะมันต้องทำหม้อใหญ่ๆใช่
โอ้ซื้อเยอะนี่คือกินเป็นเดือนเลย อิ่มเลย
กินไม่หมดเสียทิ้งอีก
ถูก
เขาเลยเวลาเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะครับเราไปแผนกผักสดอะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีชุดผักที่พร้อมปรุงในการทำอาหารต่างๆถูกต้อง
จัดชุดให้ อ๋ออยากกินต้มข่าก็ต้มข่า
ใช่
อยากที่จะกินต้มยำเขาก็จัดเป็นเซตต้มยำ
อยากกินแกงจืดก็มี และซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้ทำแค่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะตลาดสดเวลาเราไปเราเราไปแผงตลาดสดนะฮะจะเห็นแม่ค้าเขามัดเป็นเครื่องต้มยำอ่ะมัดสดมัดแบบนั้นและขายแบบกำหนึ่งสิบยี่สิบบาทอันนั้นก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับเพราะลูกค้าก็จะจ่ายในราคาน้อยลงของไม่เหลือทิ้งแต่แม่ค้าก็ตัดความรำคาญโดยการซื้อเครื่องต้มยำอันอื่นไปได้เคยดูข่าวอันนึงไหมครับที่บอกว่า เวลาเรากินโทษนะเวลาเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเราอยากกินแบบใส่เครื่องใช่ไหมแต่เราขี้เกียจหา
ใช่ เออ
มันก็จะมีร้านชามร้านหนึ่งอันนี้เคยออกข่าวด้วยนะฮะจัดเครื่องให้เรียบร้อยเลยเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมกับเครื่องปรุงมีผักมีเต้าหู้มีอะไรเนี่ยและขายสามสิบบาท
โอ้โหเข้าใจละ
นึกออกไหม
สำเร็จรูปให้เลย
ใช่
กึ่งสำเร็จรูป
ใช่
คือขึ้นรูปมาแล้วอ่ะ
ใช่
โยนลงน้ำได้เลย
ใช่เพราะฉะนั้นบางอย่างเรากำลังจะบอกว่าไอเดียในการหาเงินน่ะบางทีมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้
<coughs> ซับซ้อน
บาง บางครั้งมันซับซ้อนแต่อันนี้ไอ้ง่ายๆมันก็หาได้เพราะนั้นน่ะเราแค่เอาผมไม่ได้บอกว่าไอเดียทั้งหมดมันดีหรือไม่ดีแต่แค่ถ้าคุณจับได้ว่าคนเนี่ยอยากคนขี้เกียจในเรื่องไหน
อืม อ่าโอเค
และเราทำอะไรแทนเพื่อไปตอบโจทย์ความขี้เกียจเขาได้และเมื่อคุณเป็นความสบายให้กับเขาโดยที่คุณไม่ต้องทำเองเขาก็ไม่จ่ายเงินให้คุณครับ
แต่เป็นมูลค่าเพิ่มที่มีมาจากการที่เราอ่านใจคนได้
ถูกต้อง
ผ่านไปแล้วสี่อันสุดท้ายคืออะไรครับ
ทุกวันนี้ทำความสะอาดเองไหมฮะ
ไม่ไม่มีแรงแล้วครับสำหรับหลายคนคือแบบไม่มีแรงละเออ
ผมก็เหนื่อย
อืม
ผมยอมรับว่าเนี่ยเป็นต้นทุนความขี้เกียจที่ผมต้องจ่ายทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือน สองเดือนผมจะจ่ายประมาณเดือนละ หนึ่งพัน บาทเพื่อให้แม่บ้านมาทำความสะอาดให้ถามนะครับผมว่าทุกคนทำความสะอาดเองได้เรารู้ทั้งรู้นะน้ำยาถูพื้นไม้กวาดบ้านมันถูกกว่าอยู่แล้วได้ออกกำลังกายด้วยดีไหมแข็งแรง
ดี
ไม่ทำฮะเพราะว่ามันเหนื่อยเราทำงานกลับมาแล้วเนี่ยใครจะไปทำงานบ้านงานบงงานบ้านอีกเขาก็เลยมีเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเราเดี๋ยวนี้มันจะมีแอปใช่ไหมฮะแอปในการเรียกแม่บ้านสมัยก่อนจ้างแม่บ้านเนี่ย
ครับ
ต้องจ้างเป็นรายเดือนเนาะ
อืมอืม
เสียแบบว่าประมาณ เจ็ด แปด เก้าพัน
อ่าอ่า
สมัยนี้เนี่ยแม่บ้านก็ต้องปรับตัวเพราะเขารู้ว่าเอ้ยคนก็อยากลดต้นทุนนี่ ความสะอาดไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นี่
อ่าอ่า
ทำเป็นรอบๆก็ได้
เออเออ
ก็เลยมีแพลตฟอร์มในการเรียกแม่บ้านให้ทำเป็นจำนวนครั้ง
อ๋อ
ในความหมายคือตัวแม่บ้านเองจะมีรายได้ที่มากขึ้น ในขณะที่คนที่ใช้บริการอ่ะเขาจ่ายในเงินที่น้อยลงแต่เหมือนชั่วโมงต่อหัวเนี่ยเขาจะได้มากขึ้น
อ่า
นึกออกไหมฮะ การที่เรามีบริการเหล่านี้ข้อดีก็คือว่ามันเสียเป็นรายครั้ง
อืม
จ่ายเท่าที่จำเป็นและมันก็ลดความขี้เกียจของเราได้เชื่อไหมครับว่าค่าใช้จ่ายในการที่นำแม่บ้านมาทำความสะอาดในพื้นที่คอนโดห้าสิบตารางเมตรเนี่ยและใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
บางคนบอกว่าซื้อเวลาแล้วคุ้มกว่า
ใช่
ทำเองก็ได้ครับแต่ว่าทำเองไม่เสียเงินนะครับแต่เสียอารมณ์
<laughs> ก็แล้วแต่แต่เนี้ย
เอาเป็น professional ดีกว่า
ใช่ครับอันเนี้ยแค่มาพูดว่า ในในยุคที่เศรษฐกิจมันหายากมันหาเงินยากแบบนี้เนี่ยไอเดียต่างๆเหล่านี้มันก็ยังลอยอยู่ในอากาศ
อืม
ถามว่าทุกธุรกิจที่ผมพูดมาทุกคนตบเข่าฉากและอ๋อนะรู้ว่ามันมีแต่ผมแค่ใส่ไอเดียว่ามันมาจากความขี้เกียจมันมาจากการที่เราอยากจะประหยัดเวลาสิ่งหนึ่งเพื่อไปใช้เวลาที่คุ้มค่ากับอะไรบางอย่างที่มากกว่าต้องมาทำสิ่งเหล่านี้
โอ้โห
มันก็เลยเป็นบ่อเงินบ่อทองของคนที่เห็นโอกาสจากความขี้เกียจหรือคนที่อยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันคุ้มค่ามากกว่า
เนาะเป็นเรื่องการบริหารเงินและการบริหารเวลานะครับแล้วก็เรื่องของไอเดียครับว่ามีอะไรบ้างคนไม่อยากทำแล้วเราจะซับออกมาได้ไหมทางนี้ซักรีดก็ได้เช่นเดียวกันนะ
ครับ ถูกต้องครับ
เออนะครับสามารถทำได้ทำได้ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างไอเดียมีครับเพียงแต่ว่าเราจะหาไอเดียนั้นออกมาเป็นเงินได้อย่างไรและนี่คือเศรษฐกิจติดบ้านของวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระที่หลากหลายทางเศรษฐกิจแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทาง Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud